อย่างนี้ครับผมอยากให้เปิดผมฝั่งขวาให้เต้นเป็นไหมครับ
ได้ค่ะ เต้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
How did you learn uh, Indian dancing?
ความมั่นใจค่ะ
พี่เต๋ามองเห็นไหมคะ ยังไม่เห็นมีอย่างอื่นไหมฮะที่จะทำให้เราเอ่ออยากจะมองข้ามตรงนี้ไปอะค่ะหนูลองเอ่อลองลอง
มาก เต้นระบำแขกได้
เออแล้วแล้วจัดฟันจัดฟันด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วเอาออกได้ไหมอ่ะ
หมายเลขเจ็ดอาจจะตื่นเต้นเกินไปนะคะ จากการสัมภาษณ์คณะกรรมการค่อนข้างเข้มข้นอ่ะไปต่อที่หมายเลขแปดเลยค่ะ
แก้มบุ๋มค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษา
พม่านางสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโล่งอกไป รูปร่างดีนะฮะสูงดีนะฮะก็ใช้ได้นะฮะ
เมื่อกี้นี่น้องแก้มบุ๋มเขาบอกว่าเขาชอบแต่ง
อย่าพลังอย่าทาสีปากสีนี้นะ
ค่ะ
ไม่สวย
เขาทาสีตาตามทีม
เขามีธีมมิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันสิบห้า
ใช่
อ๋อเอาสีปากกับสีนี้มาทาด้วยกันอ๋อโอเคโอเคขอโทษนะโอเคครับโอเคครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเลยค่ะ ประเทศประเทศพม่าค่ะ
ขอเหตุผลด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ทำของประเทศไทยค่ะ
เอา
วิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ชั้นปีที่สองค่ะ ความสามารถพิเศษรำมโนราและเดินแบบค่ะ หากแปมนะคะได้เข้ารอบ ห้าสิบ คนนะคะแปมก็จะขอในฐานะที่แปมเป็น คนจังหวัดชุมพรนะคะแปมก็ขอ เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ในการ ต้อนรับเพื่อนๆและทีมงานทุกคนนะคะ ได้สัมผัสกับธรรมชาติทะเลสวย หาดทรายขาว
เกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้กลับมายืนที่เวทีนี้อีกนะคะ ในฐานะพิธีกรค่ะ ผลงานไว้ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะอยากจะให้แนะนำนะคะ แต่ละท่านเลยว่าไปคว้าตำแหน่งอะไรมาบ้างเริ่มจากน้อง
ไปประกวดมาก็ ทำทุกวันที่จะ
จะเป็นไข้ไหมอะไรไหมอย่างของปาไปโปแลนด์เนี่ย
ค่ะ
ก็ อากาศหนาวมากหิมะตกนะคะแล้ว
อืม
อยากให้แฟนๆนางงามได้รู้
หกยังรอคนอยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะนำคำแนะนำของคณะกรรมการ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายภาพออกมาได้สวยจะได้ภาพออกมาสวยงามเห็นหน้าน้องๆทุกคนอย่างชัดเจนเลยนะคะ ทีเพื่อถ่ายภาพนะคะ